เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ วู้ดดี้ถามซิโก้ตอบกับความเป็นไปได้ในการกลับมาคุมทัพช้างศึก วู้ดดี้นะครับพิธีกรชื่อดังยิงคำถามแฟนบอลชาวไทยคาใจถึงการกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้งของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองผ่านทางรายการ Woody World โดยซิโก้นะฮะเคยทำหน้าที่เฮดโค้ชทัพช้างศึกชุดอยู่ 23 ปีและชุดใหญ่จนประสบความสำเร็จระหว่างปี 2556 ถึง 2560 ก่อนที่จะก้าวลงจากตำแหน่งหลังพาทีมชาติไทยทำผลงานในรายการฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกรอบ 2 นะฮะไม่เป็นที่น่าพอใจวันนี้พี่ขอเป็นคนเลือกเองอดีตโค้ชทีมชาติกล่าว งานโค้ชของพี่เมื่อ 5 ปีที่แล้วก็ถือว่าโชคดีพี่ได้มีการวางแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอนว่าได้ใช้เด็กเข้ามาเล่นทีมชาติเป็นหน้าใหม่หมดเลยเพราะในเวลานั้นไม่มีใครอยากเล่นทีมชาติเพราะทุกคนกลัวโดนด่าโค้ชก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะกลัวกระแสแฟนบอลกดดันที่พี่โก้เข้าไปเพราะว่าไม่ว่าใครจะเป็นนายกสมาคมไม่ว่าใครจะเป็นผู้บริหารพี่โก้เป็นผู้เล่นมาแล้ว4นายกฉะนั้นเราต้องเข้าไปทำพอเราได้เข้าไปทำเป้าหมายแรกก็คือการกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนเราได้แชมป์ซีเกม2สมัยแล้วก็ไปเป็นแชมป์ AFF ซูซูกิคัพ2สมัยแต่โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ที่เราผ่านรอบ 12 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแฟนบอลก็คาดหวังว่าเราจะได้ไปฟุตบอลโลกที่รัสเซียเลยนะฮะภายในปีเดียวแต่ความตั้งใจแรกคือเป็นเจ้าอาเซียนก่อนเพราะฟุตบอลโลกมันยังไกลสำหรับพวกเรา เด็กชุดแรกที่พี่เตรียมเอาไว้ก็คือชุดที่เมสซี่เจตอนที่เข้ามาตอนนั้นมีช่วงอายุ 20 ปีแต่เราจะหวังไปฟุตบอลโลกก็คือในปี 2022 ที่กาตาร์นั่นคือแผนการที่เราวางเอาไว้แต่กระแสที่เกิดขึ้นทำให้ไม่สามารถทำทีมต่อไปได้